ใครที่กำลังหาที่ดินอยู่โซนบ้านโคกสูงอำเภออุบลรัตน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านนิคมนะครับ หมู่เก้าตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์ ทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามเทศบาลโคกสูงนะครับ เนื้อที่ สาม ไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปา มองเห็นวิวเขาด้วยครับคุณผู้ชม อยู่ใกล้ศูนย์เรียนรู้การเกษตรนะครับ น่าอยู่มากครับตรงนี้บรรยากาศดีเป็นที่ในหมู่บ้านนะครับ หน้าแปลงจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับทำให้ร่มรื่นน่าอยู่ครับ หน้ากว้างประมาณ หกสิบเอ็ด เมตร แล้วก็ลึกประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ แปลงนี้ขายไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท ขายยกแปลง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สวยๆเลยครับ น่าอยู่อาศัยนะครับ อยู่อาศัยได้จริงนะครับ ที่ดินนะครับ เสมอกับถนน แล้วก็ส่วนท้ายแปลงจะลาดลงไปเป็น slope นะครับ ต้องถมด้านหลังนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดิน มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆครับ ส่วนนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับ ทำสวนนะ ทำสวนทำโคกหนองนานะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ถนนคอนกรีต ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนหลักนะครับ เส้น สองหนึ่งศูนย์เก้า ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ ทางเข้าจะอยู่ เยื้องๆเทศบาลโคกสูงนะครับ ตรงบ้านโคกสูงนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ เป็นตำบลนะฮะ จะมีตลาดนัดด้วยนะครับคุณผู้ชม โซนนี้น่าอยู่มากครับ ถ้าเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ ไปคาเฟ่ก็ใกล้นิดเดียวเองครับ ใครสนใจก็ติดต่อทักทายมาได้กับรายละเอียดที่นะครับ เบอร์โทรตามนี้ครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยนะครับคุณผู้ชม มีความพร้อมนะครับ ถนนคอนกรีต ไฟฟ้า ประปาภูมิภาคถึงหน้าแปลงเลยครับ มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆนะครับ บรรยากาศดีด้วยครับ ใครสนใจนะครับ รีบทักทายมาด่วนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ